สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับคลิปนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์บางกะปิซีนีเพล็กซ์ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับบรรยากาศสะดวกสบายเป็น Zone of Interest มาก คล้ายๆกับชื่อภาพยนตร์เรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เลย ที่เราจะคุยกันต่อไปนี้ชื่อเรื่องว่าวิมานนาซีชื่อภาษาไทยนะครับแต่ชื่อภาษาอังกฤษก็อย่างที่ว่า Zone of Interest เป็นพื้นที่เป็นขอบเขตที่มันรู้สึกสะดวกสบายมีความสุขมัน อิ่มเอมมันเป็นบรรยากาศสวงสวรรค์อะไรประมาณนี้ ก็ตรงกับพื้นที่เนื้อหาในเรื่องนี้ก็คือว่าชาวนาซีครอบครัวของทหารนาซีครอบครัวหนึ่ง เขาได้ลงหลักปักฐานไปแล้วเรียบร้อยในพื้นที่ที่เขาคิดว่าเป็นดินแดนในฝันของเขาเป็น Zone of Interest ของเขา เขามีตำแหน่งใหญ่โตในค่ายเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยมันอยู่ติดกับกำแพงที่ถัดไปแล้วมันจะเป็นเตาเผานะครับ เราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าเตาเผานี่มันเตาเผาอะไร ก็เป็นที่รู้กันถ้าเราดูหนังสงครามโลกครั้งที่2มาเยอะๆ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเยอรมันชาวยิวและตะวัน ยุโรปทั้งหมดเนี่ยมันมีเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่บ่อยครั้งมาก แล้วหลายๆคนก็รีวิวหรือมีฟีดขึ้นมาให้พี่โอเห็นมาตั้งเยอะแล้วว่าเรื่องราวมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ พี่โอก็เลยค่อนข้างตั้งรับเรื่องนี้เป็นอย่างดี แล้ววันนี้พี่โอก็มีโอกาสได้มาดูที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์นี้ครับ แล้วก็จะทำคลิปรีวิวปรากฏว่าไม่มีโปสเตอร์ก็มานั่งทำคลิปหน้าโปสเตอร์หลานม่าแทน จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆ มันก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนค่อนข้างเยอะ พี่โอขอแทรกนิดนึงถึงทางมาบางกะปิซีนีเพล็กซ์ครับ <laughs> พี่โอตัวเตี้ยนะก็เลยใช้เบาะรอง ไม่ได้ใช้ใบเดียวนะครับ ใช้2ใบ ก็ที่นี่มีโรงภาพยนตร์คิดซีนีมาด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยมีเบาะไว้บริการน้องๆ หนูๆ โรงคิดซีนีมาอยู่ทางฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้พี่โอนั่งอยู่หน้าโรง 4 ก็ทางขึ้นมาเขาจะอยู่เดอะมอลล์บางกะปิ อยู่ชั้น 5 ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับ แต่เป็นเดอะมอลล์เขานับออก 2 ชั้น ชั้นล่างเป็นชั้น G ชั้นต่อมาเป็นชั้น M ขึ้นมาให้ถึงชั้นบนสุด ซึ่งมันเป็นชั้น 5 ตามความรู้สึกแต่ชั้น 3 ในการนับของเดอะมอลล์เขานะครับ ก็มองขึ้นมาทางนี้นะ หน้าห้างอยู่ทางนี้ เข้ามาลึกปุ๊บ ขึ้นบันไดเลื่อนปั๊บ มองหาทางซ้าย เลาะซ้ายมาเรื่อยๆ ทางตรงนี้จะเป็น MCC Hall นะครับ แล้วก็ทางนี้จะเป็นบางกะปิซีนีเพล็กซ์แต่ก่อนก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นมาง่ายๆ แต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นของเมเจอร์แล้วบันไดเลื่อนอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ อยู่ใกล้ๆซิสเลอร์ ไม่เอาเราไม่โฆษณาอย่างอื่นนะครับ โฆษณาเมเจอร์อย่างเดียวก็พอ พูดถึง The Zone of Interest กันก่อต่อนะครับ เรื่องนี้เป็นหนังที่เข้าชิงออสการ์ถึง 5 รางวัล มี ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม โอ้โห ฟังแล้วขนลุกพอบอกว่า รู้สึกหดหู่สลดหดหู่ไม่แพ้หนังสงครามเรื่องอื่นๆนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนบางเพจบางข้อความที่พี่โอบอกเมื่อสักครู่นี้มันมีฟีดขึ้นมา spoil พี่โอเรียบร้อยเยอะมากบางคนก็บอกว่านี่คือหนังดีที่สุดในรอบปีต้องได้รางวัลอย่างน้อยก็ต้องรางวัลหนึ่งอย่างมากก็5รางวัลทั้งหมดนะครับแต่สำหรับตัวพี่โอเมื่อดูจบแล้วคือก็มีฟีดขึ้นเหมือนกันแล้วนะว่าเรื่องนี้เป็นหนัง slow burn แล้วก็เป็นหนังที่ดูแล้วดิ่งสลดหดหู่พี่โอก็มีความรู้สึก เตรียมตั้งรับอย่างที่ว่าตั้งรับว่ามันจะสลดหดหู่ขนาดไหนเพราะว่าเราเคยดูหนังที่สลดหดหู่มามากแล้วในก่อนที่ยุคที่พี่โอจะทำ YouTube พี่โอเคยดูหนังสงครามแบบหลงเข้าไปดูนะครับแล้วพี่โอก็รู้สึก เศร้าแบบ จิตใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่หนังสงครามโลกประเภท เอาเป็นว่าที่โอนึกออกก็ Saving Private Ryan แล้วก็เรื่อง Life is Beautiful สองเรื่องนี้ทำให้พี่โอ คือเหมือนกินไม่ได้นอนไม่หลับคือฝันไม่ดีไปเป็น นาน 2-3 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเป็นภาพที่ติดตามากๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พี่โอก็ปฏิญาณตนว่าหนังสงครามเป็นหนังแนวที่พี่โอไม่ชอบหนังดูแล้วจิตตกสลดหดหู่พี่โอไม่ชอบ ถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่อยากดูแต่แล้วมันก็จับพลัดจับผลูมาต้องทำช่อง YouTube รีวิวคุยให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันแต่มันก็ไม่ใช่ว่าพี่โอจะข้ามไปได้ง่ายๆนะครับคือหลังจากช่วงมีนาคมมาเนี่ยมันมีหนังเข้าเยอะมากพี่โอก็ตั้งเงื่อนไขว่าต่อไปจะดูหนังตามสะดวกและ ตามสะดวกตามความพอใจแต่แล้วบังเอิญก็เรื่องวิมานนาซีเนี่ยเป็นหนังที่เข้าชิงออสการ์5รางวัลไม่เช่นนั้นพี่โอก็คงไม่ดูแล้วก็มีหลายๆคนเขายุยงให้ดูแล้วก็ดูได้สะดวกเนื่องจากว่าบางกะปิซีนีเพล็กซ์ก็สนับสนุนพี่โออยู่แล้วเรื่องอื่นๆพี่โอก็ดูสุขุมวิทไปแล้วดูรัชโยธินพารากอนพรหมนาถ สำโรงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยดูเรื่องนี้ที่นี่นะครับความรู้สึกส่วนตัวหนังเขาว่า slow burn ใช่ไหมพี่โอว่าเรื่องนี้มัน slow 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 แล้วมันไม่ burn สักทีหนึ่งอะแค่เปิดเรื่อง title ขึ้นมานะ Zone of Interest หนังเรื่องนี้เป็นหนังร่วมทุนระหว่างอังกฤษอเมริกันและโปแลนด์นะครับมีชื่อ Polish Film Institute อะไรเนี่ยแหละขึ้นมาตอนต้นถึงเนื้อหาจะเป็นเรื่องของครอบครัวเยอรมันเป็นทหารเยอรมันล้วนๆ แต่ ก็ไม่ใช่เป็นหนังของเยอรมันเพราะจริงๆมันก็เป็นหนังโจมตีเยอรมันเขาคงไม่สร้างหนังทำลายตัวเองนักหรอกนะครับแต่ดาราที่มานำแสดง2คนเนี่ยเป็นดาราเยอรมันกำกับภาพยนตร์โดยคุณโจนาธานเกรเซอร์ซึ่งพี่โอเคยชอบเขามากนะครับชอบที่สุดจากการกำกับ เพลงมิวสิกวิดีโอของวง Radiohead วง Blur Nick Cave อะไรพวกนี้เป็นแนว Alternative ซึ่งสมัยก่อนพี่โอฟังเพลงแนว Alternative และเพลงพวกนี้ศิลปินเหล่านี้รวมทั้ง MV ต่างๆเหล่านี้ที่คุณโจนาธานเกรเซอร์กำกับเนี่ยมันโดนใจพี่โอมากมันดูแล้วอินดูแล้วเคลิ้มดูแล้วรู้สึกล่องลอยมีความสุขนะครับแต่พอมาภาพยนตร์เรื่อง Birth รู้จักเขาภาพยนตร์เรื่องแรก Birth ที่นิโคลคิดแมนได้กับเด็กไม่ใช่ได้กับเด็กก็คือคิดว่าสามีใหม่มาเกิดมาในร่างเด็กอะไรประมาณนี้เรื่องนั้นได้รับการวิจารณ์หนาหูมากพี่โอก็ไม่ได้ดูไม่รู้ว่าดีไม่ดีแหละแต่ดูคะแนนป่านนี้ก็ยังไม่คิดที่จะดูนะครับใครดูแล้วก็บอกหน่อยหลังจากนั้นมีเรื่องที่หลงเข้าไปดูเพราะว่านางเอกคือสการ์เลตโจแฮนสันเรื่อง Under the Skin ที่เธอแสดงเป็นมนุษย์ต่างดาวเรื่องนี้ถ้าใครอยากจะดูสการ์เลตเห็นทั้งหมดนะครับก็ไปดูได้มันก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของหนังหรือเปล่าสำหรับบางคนนะครับตัวเนื้อหานี่พี่โอดูแล้วเครียดมากก็ค่อนข้างดิ่งก็ในเมื่อมีประวัติดิ่งๆขนาดนี้เรื่องนี้แล้วก็เป็นหนังสงครามที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอีก พี่โอก็ ตั้งรับเต็มที่เลยว่ามันจะสักเท่าไหร่กันมันจะทำให้เรารู้สึกอะไรมาก ไปอีก แล้วเมื่อไหร่เขาจะเลิกสร้างหนังประเภทนี้สักทีนะครับน้องๆอินฟลูหลายคนเขาให้คะแนนเรื่องนี้10เต็มพี่โอดูแล้วที่บอกว่า slow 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 burn slow แบบว่าตอนต้นก็มี title แช่ภาพดำไปเกือบ3นาทีดำสนิทไม่มีอะไรเลยมีแต่เสียงนะครับเสียงกรีดร้องของชาวยิวในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีมากมีแค่บางๆทั้งที่เตาเผาทีละ500-600คนแล้วเผาตลอด24ชั่วโมงเรา ได้ยินน้อยอ่ะได้ยินเหมือนแค่มีแค่ 20-30 คนเท่านั้นนะครับพี่โอก็น่าจะว่า slow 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 burn พี่โอก็จะ วูบภาพตัดไป <laughs> มีแอคโกเขาใช้คำว่าภาพตัดก็คือโรงเนี้ย ต่อให้เราดูหนังไม่สนุกต่อให้เราดูหนังไม่สบายแต่อย่างน้อยเราก็ นั่งสบายหลับสบายนะครับก็ขอขอบคุณบางกะปิซีนีเพล็กซ์เอาละถ่ายภาพให้ดูได้ละนี่คือบรรยากาศของบางกะปิซีนีเพล็กซ์นะครับ ช่วงที่ไม่มีคนเพราะตอนนี้เวลา 4:30 นที่พี่โอบันทึกเทปเนี่ยคนเขาเข้าโรงไปแล้วเนื่องจากว่าหนังส่วนใหญ่เข้าฉายในเวลานี้ ครับสวยครับก็มาใช้บริการกันได้ หนัง ดูแล้วพี่โอก็จะติดใจตรงที่ มีภาพขาวดำแล้วตัวละครเรืองแสงไปแจกแอปเปิลฝังแอปเปิลไว้อันนั้นพี่โอออกมาหลังจากออกจากโรงแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเป็นเด็กหญิงชาวโปแลนด์มาให้แอปเปิลกับ นักโทษทั้งหลายนะครับเพราะว่าเธอสงสารมากแล้วเธอก็เป็นตัวบุคคลที่มีตัวตนมีชีวิตอยู่จริงครอบครัวนี้ก็น่าจะมีครอบครัวนี้พี่โออ่านไม่เจอว่าเป็นครอบครัวที่มีอยู่จริงหรือเปล่าเขาได้สร้างสวนสวรรค์ไว้แล้ววันหนึ่ง ตัวผู้ชายนายทหารเนี่ยจะต้องย้ายไปใกล้หัวเมืองใหญ่ ครอบครัวไม่ยอมย้ายไปด้วยยังคงอยู่ในสวรรค์นี้นะครับและสวรรค์ของชาวยิวเนี่ยดูแล้วมันเหมือนเป็นตลกร้าย เรื่องนี้มันเป็นหนังพีเรียดดราม่าสงคราม แล้วก็ค่อนข้างที่จะจิตจิตหน่อยนะมันทำงานกับจิตใจคนเรามาก เราดูแล้วเรารู้สึกว่าทำไมคนครอบครัวของชาวเยอรมันเนี่ยเขาเห็นเรื่องต่างๆ เหล่านี้เรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันเป็นเรื่องธรรมดาขนาดนี้เชียวหรือ มันธรรมดาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยสวรรค์ของแกนี่แบบว่ามันสร้างขึ้นด้วยซากศพ ของผู้คนนับแสนนับล้านจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แหละพี่โอจำไม่ได้เรื่องนี้ไม่เก่งประวัติศาสตร์แต่ก็โดนกรอกเข้าหูอยู่บ่อยๆนะครับก็บางทีแบบว่าคนใช้ทำอะไรไม่ถูกใจเดี๋ยวฉันจะให้สามีฉันเผาเธอแล้วโปรยขี้เถ้าให้ทั่วนี่ซานดราฮอยเลอร์ซานดราฮอยเลอร์พี่โอชอบมากจาก ปีนี้เราได้ดูเขา2เรื่อง ปีที่แล้วหรือปีนี้ Anatomy of the Fall นะครับอ๋อนางฉายปลายปีที่แล้วก็เป็นหนังทั้งคู่เนี่ยทั้งเรื่องนี้วิมานนาซีก็เป็นหนังปีที่แล้ว เพราะว่าเข้าชิงออสการ์ปีนี้ทั้งคู่ เท่ากับว่าซานดราฮอยเลอร์เนี่ย เข้าชิงมีเธอแสดงในหนังที่เข้าชิงออสการ์ถึง2เรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นหนัง ไม่ใช่หนัง ฝรั่งเศส ใช่ <laughs> มันเป็นหนังฝรั่งเศส แต่เธอก็แสดงเป็นภรรยาชาวเยอรมันนะครับ Anatomy of the Fall พี่โอก็ลุ้นเรื่องนี้นะ เรื่องนี้พี่โอก็ลุ้น แต่ว่าเธอเข้าชิงนักแสดงนำยอดเยี่ยมเรื่องนั้น พระเอกคริสเตียนฟริดเรลอะไรไม่รู้พี่โอไม่ทราบผลงานนะครับ ก็แต่ว่าก็แสดงดีดูเป็นคนเลือดเย็นดูเป็นคนที่มีครอบครัวอันอบอุ่น ดูเป็นคุณพ่อแสนดี แล้ว ในขณะที่ปฏิบัติการทางทหารเยอรมันเนี่ยก็ทำเหมือน เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลย พวกนี้ไม่มีชีวิตจิตใจเหมือนมดหนูแมลงเหมือนเขาอยู่บริษัทกำจัดศัตรูพืช เหมือนอยู่บริษัทกำจัดวัชพืชอะไรประมาณนี้แล้วชาวยิวเนี่ยเป็นไม่ใช่มนุษย์น่ะ เขาเลือดเย็นเขา เย็นชาขนาดนั้น ในขณะที่ครอบครัวเขาอบอุ่น แล้วก็มีความรักมีความห่วงใยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเห็นอกเห็นใจ แปลกประหลาด ชาวยิวไม่ใช่มนุษย์สำหรับสายตาของเยอรมันจริงๆนะครับ ก็ สรุปแล้วเราได้เห็นภาพอันน่ากลัวหรือเปล่า พี่โอก็ตั้งรับมาตลอดทั้งเรื่องนะพอจบ2ชั่วโมงอยู่ดีๆพระเอกลงมาทำท่าจะอ้วก ไม่รู้ <laughs> มันเหมือนภาพตัดหรือเปล่าพี่โอหลับไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ตัดมาเป็นภาพพิพิธภัณฑ์ที่ เตาเผาชาวยิวเป็นรูปถ่าย เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกอะไรพวกนี้แล้วก็ตัดกลับไปเขาตาอีตาเฮิร์สนี่ก็เดินลงบันไดก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปนับตั้งแต่ที่เขาย้ายกลับไปย้ายกลับมา มันไม่มีฉากสงคราม ฉากน่ากลัวฉากรบอะไรให้เห็นเลย เรื่องนี้ลงทุนไปประมาณ13ล้านเหรียญสหรัฐนะครับทำคืนได้ตอนนี้23ล้านก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว คนทั่วโลกรู้จักเข้าชิง แค่เข้าชิง 5 รางวัลเนี่ยคนทั่วโลกก็รู้จักเป็นอย่างดีแล้วพี่โอก็รู้จักเรื่องนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าพี่โอมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่พี่โอดูแล้ว ไม่ได้ ดิ่งเหมือนอย่างชาวบ้าน อาจจะช่วงที่ควรจะดิ่งพี่โออาจจะหลับก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่พอใจ ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่จืดชืดอย่าง Fury Brad Pitt ไม่ใช่ พวก มีอะไรอีกนะ Band of Brothers อะไรบางคนอาจจะชอบหนังที่พี่โอไม่ชอบนะ อันนี้เราเห็นไม่ตรงกันได้ไม่เป็นไรนะครับ พี่โอไม่ได้คุยแบบนักวิจารณ์ พี่โอคุยคิดซะว่าถ้ามาดูนักวิจารณ์ดูช่องอื่นที่ดีๆ มีดีกว่านี้เยอะนะครับ ช่องพี่โอดูแล้วก็เหมือนคุยกับคนคุยทั่วไปคนที่ดูหนังด้วยกัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับพี่โอให้คะแนนเรื่องนี้ 7 เต็ม 10 ครับ ถ้าคุณผู้ชมให้คะแนนเรื่องนี้เท่าไหร่ หรือมีความเห็นเพิ่มเติมอะไรชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน ก็สามารถบรรยายได้ที่คอมเมนต์ทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok นะครับ พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ Major Cineplex สุขุมวิทเอ้ยไม่ใช่ บางกะปิ Cineplex ด้วยครับ